อนนี้ก็ในในส่วนของเรื่องเรื่องของที่เกิดขึ้นนะครับก็ให้ทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจัดก,การเรียบร้อยแล้ว,แล,วแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินการเรียบร้ยรอยแล้วเ,เรื่องมันแรงมากค่อนข้างตกใจเพราะว่าหนึ่งเลยคือ,อนอกจากนอกจากที่ที่ผมขือแล้วอ่ะเราเห็นเลยว่ามีการทำลายร่างกายด้วยอะ,อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินไปน,นิดนึงคือเอาเอาเปรียบแล้วใช่ไหมครับในการแบบว่าไปกดบัตรมาขายขับราคาต่ออ,อ่างเงี้ย มีการเรายังมีการมาทำลายร่างกายผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินความเกินเกินไปมากๆแล้วการที่มันเขาดีดไปราคา <c oughs> แพงผมเคยเห็นแบบสามหมืม่นก็ดีต่างเจ็ดพันครับเจ็ดพันนี่คือสุดๆแล้วครับแปดสิบคือเอาจริงๆครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ผมว่าเรื่องของความแบบการทำลายร่างกายก็อยู่ในสิส่ง เป็นอะไรมากผมรู้สึกดีใจแล้วครับเรโล่งใจคนที่เหลือนี่คือเดี๋ยวให้ตัวอื่นจัดการเลยนะครับก็เป็นห่วงจริงๆอ่ะผมให้ทนายของผมเองนะครับเป็นทนายให้เขาเลยเพราะว่า ในในส่วนของตำรวจก็ก็ก็มีจัดมีค่ายไปดําเนินการเรื่องของตำรวจแล้วแล้วก็ทางห้างเองก็ดําเนินการแล้วแล้วก็ผมก็รู้สึกว่านี่ในส่วนของ,ของตัวคนที่โดนทำรายร่างกายเองผมรู้สึกว่ามันคงจะต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดเหมือนกันเพราะว่ามัน ดูดีๆเราเราถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีอะ่ะเราเราอยู่ในมีความสุขกับศิลปินที่เรารักอะ่ะคุณเป็นใครก็ไม่รู้อะ่ะคือนอกจากมาเอาเปรียบแล้วอะยังมาทำลายร่างกายผมเองอะ่ะผมเลยรู้สึกว่าผมอยู่กับแฟนขับมานานมากแล้วแล้วยิ่งเป็นแฟนขับที่แบบเออเราเห็นเราเราเราเห็นมาตั้งนานแต่จริงๆไม่ว่าใครก็ตามแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องผมก็เลยแบบให,ให้ให้ทนายจัดก,การให้เรียบร้อยเลยให้ไปช่วยเขา ก็จริงๆในในส่วนมาตรการต่อไปยังไงก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของบริษ,ษัทอะไรเงี้ยว่าว่าช่องทางการจ,จัดจําหน่ายต่อไปในรา,นาคมก็จะเป็นยังไงแล้วก็สามารูวมืออะไรต่อไปได้บ้างก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒน,นาต่อไปให้ดีที่สุดเพื่อที่ทาให้พวกเราทั้งสองคนนะครับได้เจอกับแฟนคลับในในราคาที่มันโอเคมากที่สุดแล้วก็ในในที่ที่มันไม่มีใครเอาเปรียบก,กันนะครับใ่บแต่ไม่แค่ตอบัญญตรยากเรานจะ่เกิดอแต่ที่มัทำลายร่างกายทุกท่ยานที่แบบเขายบอกว่าโอโ้โหจริงจริสิ่งมัน พูดง่ายๆครับมันเป็นสิ่งที่มันไม่ค่าทิดแลวกันนีฮะก็การดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดบางทีเราไม่อยากให้สิ่งที่มันไม่เกิดไม่ค่าทิดมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปกลุกันถ้าสมมติเราเห็นตัวอย่างครั้งต่อไปเราเดี๋ยวเอาบริการไปเหมือนที่ผมเนีย่ยทีมจะให้บริการพาไปดูแลตลอดนะคะทามใครก็ได้ถ้าไปดูแลอย่างนี้จะได้แบบว่าไม่เกิดแบบอตรว่าผมก็เชื่อว่าตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในอนาคตผมเชื่อว่าทางทางงภาคเองหรือว่่าาาททงสถนี กม็มาตรการที่ดีขึ้นแล้วเลยครับเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับคือจริงๆแล้วทางห้างก็ก็ออกมารับผิดชอบด้วยอย่างดีอะไรเงี้ยก็หวังว่าในอนาคตไม่ว่าจะร่วมงานกับใครทางโปรเลเลร์เองทางทางห้างเองท,งทางที่จ,จัดจำหน่ายเองก็หวังว่าในอนาคตจะจะ,จะดูแลในส่วนของตรงนี้เพราะว่าทุกคนถือเป็นลูกค้าเราไม่ว่าจะเป็นจะเป็นตัวศิลปินเองทางผู้จัดหรือว่าทางแฟนคลับของผมที่มาซื้อบัตรอะไรยเงี้ย ก็หวังว่าให้ทุกส่วนได้ได้ได้มีส่วนในการช่วยกันแล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่เกิดการเอาเปรี้ทีเียบมปรกาศในชัดเนเรับวาเจนาของผม่างที่มบอกไมต้องการจะล่อลวงแบบไทแต่คัาเรกอคซึ่งผมก็แค่เปลี่ยนแบบแค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ดำเนินการแบบเปลี่ยนแบบเรียบร้อยแล้วครับ ที่จริงๆมันมีกับเรื่องเริ่องการไปบางส่วนแล้วครับแต่จริงๆมันเรื่องตัวนี้เป็นเป็นส่วนเล็กน้อยครับแต่ว่าเรื่องการทีสุดเป็นสิ่งสำคัญอย่าิงนครับก็ผ่านไปแล้วไม่มีอะไรครับจริงๆก็คงคิดว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับถ้าท่านก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับไม่ทันก็จะมีแค่ใครสขารองให้ เลยมากพอเขารู้ว่าเขาได้รูบโทษแล้วผมมาเดินมาเป็นเดินมาเดินมาเป็นยอมเป็นเป็นดาชเลยครับเขาเตรียมสัตว์เต็มพอเขาเหม็นปากอ่ะกัดเลยเหรอใช่เพราะว่าผมมาเมื่อเช้าเลือกรูปลงใช่ไหมครับแล้วก็เจอเขาหลายรูปมากแล้วบอกเอารถดูรูปนี้ดีแล้วเขาถูกใจด้วยนะผมลงแล้วเขาลงซับอีกอ่ะแสดงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เล็งประตูด้วยซ้ำเขาเล็งใครโอเขาเล็งก้นผมเขนาดนั้นเหมือนรูปวันเลยครับคุณผู้ใหญ่ยิ้มนี่คุณกล่าวหาผมนะครับเตผมฟ้องเลย คุณไปอยู่ขวามะตูผมตีไปตรงนั้นะมันก็ต้นประตูผมไม่ได้ถึงต้องเล็งประตูแล้วคุณคุณคนนะประตูไปกว้างขนาดนี้ <c oughs> เอาสองคนกันอยู่แค่นี้เองเอาแต่ประตูแต่อยู่ใกล้ๆลูกบอลเนี่ยคุณจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเล็งประตูแต่คุณพลาดมาโดนหมกแล้วมันก็เกิดข้าวิดทลาได้เตะเซตธรไมยิ้มโอ้โหมีความสุขไม่เคยยิ้มแต่ว่าแต่พลาดนะเออไอแบบแท้ๆก็เหมือนแบบพีแบบเฮ้ยดูดู ส่วนจินบุกก็อยู่เป็นเพื่อนตัวพี่อุ๋เหมือนโดนรับความผิดอยู่เหมือนโดนโดนทำโทษอะไรอย่างเงี้ยเร็วมากนะเวลาที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ยืนเตรียมใจเลยนะคือเราหลักบุกเอารถตั้งเลยอ่ะคือไม่ได้แบบเอารถแบบอย่างนี้นะถ้าเราเข้าที่ปุกไม่ปุ่งมาเลยน่าจะตุดรถต้นหรือเปล่าแต่แต่ว่าบุกแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจมันเป็นในเกมเป็นกีฬาที่ที่ผมระหว่างสองที่ตั้งก็ขับตรงกันี่ยไม่อยากต่อยไม่อยากมือ ผมว่ oh, oh, ประตูก็ยิงยากนะ่อวาน oh. พี่เจลคือเหนียวมากอคือโอ้โห oh, oh. นึกว่าแบบตุ๊กแกคือ oh. แบบปัดออกหมดอะไรเงี้ยไทยยิงแค่ไหนแมยิงก็ห oh. เต้าไม่โดนอันนี้ อีสันดีเกลเช่นนี้คือจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วไม่เทสระบบนะครับเดี๋ยวต่อไปเขาเขาจะต้องเล่นเป็นบริการผมเช็คความแข็งแรงรับมือรับคาวได้ทำได้จริงจริงวันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในการมาฝึกงานนะมาบริการผมมาออกงานหนึงใช่ทขารอเขารอก็นิดนึงฮะก็บริการผมก็ต้องแบบว่าใส่แบบนิดนึงนะเดี๋ยวรอยหน้าคนอื่นไม่ได้ใช่เขาเป็นบริการผมท่านดูแล เอาทุกอย่างฉันโดนตีขาดูแล้วดูอันนั้นนะผมจริงๆมันล้มแรงกว่านั้นอีกนะครับผมมาจะเอาขาออกแล้วมันไม่ทันจริงจริงไม่มันคือเหมือนมันโฟกัสในเกมมันโฟกัสที่สมองแล้วเราวิ่งเร็วมากแล้วแบบเราวิ่งไปวิ่งมาเราก็ไม่เห็นแกขาจังหวะขมันข้าไม่อยากรู้จังหวะที่เตะปุ๊บรู้ไหมว่าใครลงรู้ครับเอาลอแต่ก็ตั้งใจเห็นกับตาเลยไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจตั้งใจค้งน อะไรครับจะเป็นโลกเอ้าใจหายก็ถึงแกนโลกเลยเลยใช่มุ้งเลยเลยหรอใช่ครับกลัวน้องเป็นอะไรโอ้แต่ล้มลงไปนั่มัม่ก้าเนเนื้อทั้งนั้นใครเจ็บกระหลุนผมเอ้าเมื่อวานเล่นไปเล่นมาตรงนี้ม่วงเลยโอ้โหวันนะี้ไปดนอะไรมาก็เต็มที่มากเลยนะกับศึกนี้เนี่ยิ่กนี้เนะต็มที่มากก็ไปรับรับบท MVP ไม่ได้ยิงประตูนะล้มล้มเยอะสุดในในทั้งมวลเลยนี่ครับ ส so. ิบเก้านการอะครับทำเป็นแฟนหนอย สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะครับผมอูโรสเลิฟแอดเฟิร์สไลท์นะครับผมก็จะจัดขึ้นนะครับผมที่ฮันเดโลนะครับก็ใครที่ได้บัตรแล้วนะครับก็ขอให้เราได้มาเจอกันส่วนใครที่ยังไม่ได้บัตรก็กําลังหาบัตรอยู่ระวังด้วยเพราะว่ามีชาันชีไปเยอะมากจริงๆ,ๆ,ๆนะครับก็ในอนาคตพวกเราก็อนในเรื่องนี้ผมก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจแหละเราจะต้องมีระบบหนึ่งที่ที่จัดการกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพัฒนาไปดีที่สุดก็ขอบคุณแฟนๆที่ซัพพอร์ตพวกเราที่เราให้บัตรโซเอาด้วยนะครับพวกเราก็มีโชว์จัดเต็กคนได้รอด ก็รอดูครับ19กันยาพวกเราทั้งสองคนเต็มที่กับทางแฟงคนคลับมินมากก็รอเจอกันครับที่ถนดนดมนะครับ เราเที่ไม่ได้หรือว่าเราทำไหนอาชีพตอนนี้คือมันอาจจะเหมือนมากครับอาจจะคล้ายๆกันเลยคือผมก็ก็ไม่กล้าอุ้มน้องตัวเฮียตรงนั้นเหมือนกันไม่ใช่เราทำอง่นหรือว่าตอนนี้หมายถึงตัวหมายถึงตัวเฮียหรือว่าคนนั้นฮะคนอุ้มคนอุ้มใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ครับแค่เหมือนแค่เหมือนอนนี้ความจริงใช่ไหมคนจริงโอเคทิ้งคือแบ้างเราเป็นคนมองว่าเราทำอาชีพมากก็แต่เป็นนักลงนักแสดงแล้วพอสมองก็เป็นพอสมองมีทำมินิบลูดทราย จะขอบคุณแล้วกันครับที่ให้ทังเรื่องในวันที่ผมไม่ได้เป็นนักร้องแล้วเผื่อว่ามีโอกาสได้ไปสานฝันบอๆบ้างเนี่ยนะครับที่น้าเรามาลงว่าเนี่ยเขาทำลายยากมากเลยอ่ะเราอยากยืนยันไปว่าเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นคือผมไม่ได้เป็นอสมนะครับถึงแม้ว่าจะเหมือนแต่ว่าถ้าอสรเนี่ยใช่ครับอสรอาสามารักเธอครับค้า จับสวยจับสวยเอาสวยหูแดงเลยงงอ่ะสรุปไม่ใช่เจอจริงใช่ไหมคะเจอครับเจอเลยครับมุกยุคไหน